สบายดีเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับบ่าวเอื้ออีกแล้วเนาะ หลังจากที่บ่าวเอื้อมาจากการอัปเดตสถานที่วัดให้เบิดสุผู้สุคนได้เห็น ก็คือมาในโรงงาน พอมาในโรงงานปุ๊บ กะทางเอื้อย แล้วกะทีมงานที่เฮ็ดงานอยู่ในโรงงานหิวข้าวเนาะ เฮาก็เลยว่ามาเบิ่งหยังในตู้ว่ามีหยังเฮ็ดให้เขาเจ้ากินเนาะทุกคน แต่ว่าอาจจะเป็นเส้น ตำข้าวปุ้นสู่เขาเจ้ากินก่อนพี่น้อง <laughs> สาวดอกคูณเพิ่นหิวข้าวแฮง เพิ่นมาลวกมาม่า แต่ว่าบ่าวเอื้อจะตำข้าวปุ้น บ่ได้กินข้าวเที่ยง โอ้ บ่น่าจังหิวแล้วจ้ะ โอเค เดี๋ยวบ่าวเอื้อตำข้าวปุ้น เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน อยู่ในตู้เย็นว่ามีหยังแน่ มีอะไรเอ่ย เอาเผ็ดๆ บ่ ได้ จัดให้ มีพริก มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะนาว ถั่วหมดปะ บ่ได้เก็บลงมา บ่ได้เก็บลงมา ถั่วละสองมื้อ บ่ได้ลงไปแม่นส่องมา มื้อเช้านี่ก็ลงไปหดอยู่ บ่ได้เก็บมา ถั่วก็มีมะเขือ มะนาว สำคัญพริกแกง แล้วก็หมากถั่ว หมากถั่วกับหมากถั่วอยู่ในสวนเฮาเองเนาะ มะเขือเทศ โอเค ทุกคน เดี๋ยวค่อยมาติดตามชม เป็นพ่อครัว เป็นเชฟสักหนึ่งมื้อก่อน แต่ว่า ของโปรด อันนี้เป็นของโปรดบ่าวเอื้อเองเนาะ ก็สิเสียงดังคึกคักคึกคักคึกคักแหน่เด้อ เพราะว่ามันลม แม่นหยังดอก มันลม โดย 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 โอ้ มีน้ำตาลด้วย เมื่อกี้นี่ผงชูรสลงไป 2 ช้อน ลงตำพื้นกันนะ ตำอยู่เทิงบ่ไหวเด้ คือถือถั่วเลาะอยู่
มันบ่เผ็ด
บ่เผ็ด โดย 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 เร่งอยู่ ตำอยู่ เร่งมือก่อน มีการอยากแล้ว
คือเป็นตาแซ่บแท้
ง่าย
เข้าจัง
แซ่บแน่นอน พนักงานก็นั่งมารุ่นๆ แล้ว หิวข้าวแล้ว
งานนี้ตัวเมื่อยกว่างาน 300 ตุกพุ้น 400 ตุกพุ้น โอ้ย
แม่นอะไร
บ่ได้ว่าอีหลีแล้ว เว้าอีหลีแล้ว
เป็นขายเค้กกี้อยู่ ย่อแล้วย่ออีกน้ำ
300 ตุกบ่
ของเฮาก็ 2 โลดไป เขาสาม
300
ทั้งเบาอาดอีกก็ 100 ปลายตุกก็โลดไป ไล่เอาโลดละ 100 แล้ว
ขายดี ขายดี ขายดี
จักน้อยเข้ามานี่ เข้ามานี่ก็เฮ็ดอีก ภาษาว่าย่อกินกันอยู่เนาะ
เอาถั่วลง ไปตำมะเขือจักบาดก่อน มะเขือเทศลงไปนะครับ เป็นการเร่งด่วนเลยพี่น้องเอ้ย หิวข้าว เจ้าหิวข้าว จวดจ้าดแน่นอน เฮาเฮ็ดนะ ซื่นนอนได้เลย
เอาเฮ็ดเทื่อเดียว เข้มๆ
เอาเข้มๆ บ่
เข้มก็บ่เอา เอาแซ่บๆ
<laughs>
พนักงานหิวข้าว ไปแล้ว ไปกินน้ำ
300-400
ไปตามรถได้มา กรอกให้บ่ได้
เหลือพอ 20 30 ตุก
เออ ไปกรอกมา โอ้ย พวกพี่นี่กว่า มีแต่ถ้าเขามาแล้วสิกรอกไว้ ขนาดกรอกไว้ 100 200 หน่วยมา มื้อวันจันทร์ยังเซ็ตตึก มื้อวันอาทิตย์เขาก็มาเอา
มันกระตุกมันหลายเนาะ
จนสิเป็นลม จนมีหมู่วัด เต็มเลยห้องอันละ อันนั้นสิ อันละ
นี่มะเขือนะครับ เป็นมะเขือ มะเขือแหล่
ค่ำๆ 4 โมงกรอกฮอด 5 โมงนะ 200 ก็ได้ อยู่กับเขาเนี่ยนะเนาะ มันคนน่ะมันยาก ไปก่อนนะมันก็มาแล้ว
เขาไปได้
ที่ได้เขามาสาย
เขามาเต็มเกียบเลยแหละ
บ่ว่าสู้นะอย่างนี้
ปลาแดก ปลาแดกชิลิคำบ่ ปลาแดกอันนั้นบ่มี เขย่าขวด โอเค เดี๋ยวบ่าวเอื้อยั่วข้าวปุ้นก่อน เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมพี่น้อง โอ้ ลืมมะกอก
3 บาท
โอ๊ย มะกอกอะ คือปาดยากแท้
เออ เขามาได้
เผ็ดนิดหน่อย เผ็ดมาก ขอผงชูรสอีกนิดนึง
เจ้ามา เดี๋ยวนี้ก็เหลือหลาย หลาย
ว้าย สะเทือนกล้อง ขอโทษเด้อ
ลา
เดี๋ยวมาติดตามชมเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเอื้อทั้งตำทั้งอันนี้มันสิสะเทือน มา มา มาทุกคน ไปรอเพิ่นมาซิมแล้ว อันนี้จะเป็นกระถิน เฮาบ่มีสะตอ ก็จะเป็นกระถิน กระถินไปแน่
กำลังหิวข้าว
กำลังหิวข้าว
กรอกน้ำลายได้
เฮ็ดบ่ เอากระโตกมา
เด้
โอ้ย กระโตกเขาก็เตรียมพร้อมเลย ปลาโคกกันใหญ่โพด
ป๊าด
โอเค
รออีกจักหน่อย
แต่ว่าโคกน่ะใหญ่ๆ โรยไปเลย โรยอีก มะเขือเทศนะ กินได้หลาย มา มีถั่วดินพร้อม จัดไป บ่ได้ย่ำบักหุ่งลงเนาะ ใส่เพิ่มไป
โอเค
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ไป
เผ็ด
นำเลย บ่วง บ่วงมา บ่วงมา ติดตามชมนำกันเด้อทุกคน ทุกคน แต่อุปกรณ์เฮาก็ทิ้งไว้ก่อน เพราะว่าหิวข้าวว่าซั่น มา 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 เบิดสุขุสุคนมากินตำบักหุ่ง เอ้ย มากินตำข้าวปุ้น ฝีมือกระผมเอง
นั่งพี่ลูก นั่งมันก็โก้สุดแล้ว เฮ็ดดูแล้ว
จัดไป ยั่วๆ เบิ่งดู <laughs> ยั่วๆ
มันอันนี้ตู้ของกูอ่ะ มันไฟข้ามเอากระตุกอีก เอากระตุกนั้นมาใส่
จักแล้วเฮ้ย
ยืน
ยืนกินโลดนะ
เนาะ มันจากนานอิ่ม
จิบข้าวมาพร้อมโลด
อย่างแซ่บ
ขนาด
มามามาก็รอมา
ใช่ดอกคุณ
เออดอกคูณอยู่ไสล่ะ
น้ำก่อน
ว่าแล้วว่าหิวข้าว
เอา
สามพนักงานหิวข้าวกันนะครับ ประทาใส่แล้ว
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินตำข้าวปุ้น
<laughs> กินตำข้าวปุ้นฝีมือบ่าวเอื้อว่าซั่น จักแซ่บจักหยังโหพากันซัดว่าซั่น
แซ่บ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ <laughs>
ทั้งแซ่บทั้งนัว กินข้าวของเครื่องใช่ก็
บ่าวเอื้อก็สิไปจกนำกันแหล้วพี่น้องเอ้ย
แนว
บ่าวเอื้อก็สิจกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> หน้าดำกว่าหมู่เด้ออันเพราะว่าอัน ตากแดด อันผู้สาวอันพนักงานอันแถวโรงงานก็สิหน้าขาวกัน
เขาไปตากแดดแบบ
<laughs> เพราะว่าเขาบ่ได้ตากแดด
บ่เห็นหน้าเราหน้าดำ
อุ๊ยเฮาแฮ่งก็ดำกว่าเจ้าอีก
เฮ็ดงานขางใช่แบบนี้
ค่ะแต่ก็เห็นปะทะเอ้ย
แข็งแห้งคือเก่า
หันหน้าสลดเนาะปะ
เอาผักนี่เดี๋ยวอย่าเอาผัก
นั่งกินกับพักเราก็ไป เฮ็ดเด้อกินอันนี้
บอกว่าอย่าเฮ็ดเผ็ด
นั่นเด้ก็ยังว่าสิเอาเผ็ดเปรี้ยวหวานเด้อก็ยังว่า
เฮ็ดเธอเดียวได้พี่น้อง
อืม
ฉันเผ็ดเผ็ด
คันเผ็ดเผ็ดอีก
จักจำได้
แล้วคือเผ็ด
ก็ใส่เปรี้ยวหวานให้เด้อล่ะ
เม็ดเค็มเค็มว่า
สั่งเผ็ดเค็มๆพี่น้องเอ้ย แบบเผ็ดเปรี้ยวหวาน
อ้าวออกมา
ร่วมน้ำ
หนังต่ำพวก
เอาเถอะครับ
ใส่ตามต่
แซ่บแล้วจะตัด หนังตับ
ตามไปแต่มัน
ผมไม่ตามไปตามมันที่เขาตากกูพี่เบิ่งคักแล้ว
มันลงไปลมบ่
มันลงไปทางลุ่มพี่น่ะ มันใช้อยู่รอบน้ำซุปไว้ เริ่มถอยแล้วก็ได้ มันถอยมันหมดเขา
โอ้มันเผ็ดเพื่อนนานสิมา
ใช่ใช่แล้วอยาก
หิวข้าวเหรอ
ตอบแล้ว
กี่ต้องแห้งบ้าแล้วกอกแล้วจะเว้นเมื่อจะเว้นเราอะ
เว้นเมื่อจะเว้นมาหันอีกว่าเอ้ยก็คือ ป่านนั้นเพิ่นเฮ็ดงานเมา
มาเรื่อยๆพัก
โอเคเนาะบ่สุขทุกคนคลิปนี้บ่ก็สิได้เก็บภาพ
หิวก็ให้กินน้ำแน่เนาะเฮ้ยเห็นว่าแล้วก็แล้วหิวก็สิ
บรรยากาศตำหุ่งเอ้ยตำอันข้าวปุ้นไว้ส่ำนี้ก็เด้อเบิดสุขทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์มาเร็วๆดอกคูณ
บ่ให้
เขากำลังจกกันอยู่นี่ ไปเลยเด้อคลิปนี้กับพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง